สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม แต่ทีนี้เราหลับ แล้วเราสะดุ้งมามันตอน 4 ทุ่มกว่าๆ มันสะดุ้งเพราะเสียงแมว แมวมันร้องดังมาก ใต้หลังคาเนี่ย ที่หลังคาข้างบ้านเขา มันดังมาจากใต้หลังคา ร้องดังมาก เราก็เอาน้ำสาด มีรอยน้ำอยู่นะ น้ำสาดลงไป ตุ้ม มันก็ไม่เงียบ ก็ร้องดังลั่นหมด เป็นข้างบ้านเขา เขาไม่มีใครอยู่ ไอ้เราก็นึกว่าแมวเรา เราก็พยายามดู เราก็ว่าจะปีนลงไปดูนะ ข้างล่างเนาะ ก็ร้องดังมาก แต่มันก็ลง มันก็ลง มันมืดอะ เราไม่ได้เอาไฟฉายมาส่องอย่างนี้หรอก ตอนแรกอะมันมืด เราปิด เรามองแบบมืดๆ เลยอะ มันไม่มีไฟฉายเงี้ย มันมืดปึ๊ดอย่างนี้แหละ เรามองลงไปอย่างเงี้ย มันมืดอย่างเงี้ย ไม่เห็นอะไรเลย นี่เราใช้ไฟฉายส่อง ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นแมวเรากัดกับแมวอื่น เราก็ เอ๊ะ เอาไงดีวะ มันร้องลั่นบ้านหมด เราก็ เอ๊ะ อะไรวะ พอตอนแรกว่าจะลง ไปมา เอ๊ะ ช่างแม่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอามึงไปปล่อยวัดดีกว่า พอคิดอย่างนี้ เราก็จะเข้าบ้าน พอเราเดินเข้าบ้าน โอ้โห ไอ้ห่า แมวเราอยู่ในบ้านนี่หว่า แล้วข้างล่างมันอะไรวะ เท่านั้นแหละ พอเรารู้ว่าแมวเราอยู่บนบ้านนั้นเนี่ย ไอ้ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ย มันเงียบกริบไปเลย โอ้โห ดีนะกูไม่เดินลงไป โอ้โห ไอ้ห่า กูโดนแล้วทีเนี่ย ไอ้สัตว์ กูน้ำสาดไปที ตุ้ม ไอ้เหี้ย มันก็ไม่เงียบ กูโดนแล้วทีเนี่ย ไอ้เหี้ย แล้วกูมองมามันมืดตื้อๆ เลยนะ มันมืดหมดอะตรงเนี้ย มันร้องลั่น แมวมันร้องแบบ โห แมวมันกัดกัน เสียงแมวกัดกันอะ พอเราหันเข้าบ้านเรา ไอ้ห่า แมวเราอยู่บนบ้านนี่หว่า ข้างล่างอะไรวะ เท่านั้นเนี่ย โอ้โห ไอ้ห่า ถ้ากูลงไปแล้วกูชะเง้อหัวไปมองแล้วไม่มีแมวทำไงวะเนี่ย ไอ้แสบ เล่นกูซะแล้ว